ยังดังเหรอ จริงๆนะ
ก็จริงอ่ะเอา
หัวหน้าไปนะ
อะไร
ไปก่อน
อ๋อ ฮ่ามีความรักจนได้นะ ความรัก
นี่ หัวหน้า
โอ้ย
<laughs> มีความสุขจริงๆพวกเรา
วังฮาลูตกแต่งใหม่แบบนี้ดูดีจังแต่ว่า ลูกชายของท่านเนี่ยสนใจจะเป็นทหารหรือว่าจะสอบจองหวนล่ะเคยเห็นเขาขี่ม้าขึ้นเขาลงห้วยหลายครั้งหลายหนแล้วเนี่ย
<laughs> คือว่าเขาเนี่ยอ่านเขียนคล่องด้วยนะถ้าเขารับราชการเขาจะต้องเป็นคนกล้าและยุติธรรมแน่ๆอย่างนั้นใช่ไหม
มาดื่ม
เชิญครับเชิญทางนี้เลยครับหน้ากากขายถูกๆนะครับเชิญครับเชิญเลยครับ
ขอหน้ากากเจ้าสาวสองอัน
หน้ากากเจ้าสาวหน้ากากเจ้าหญิงก็สวยนะครับนี่เราใส่ดูก่อนก็ได้เลย
ขอแบบนี้อันนึงค่ะ
อุ้ยตายแล้วหน้ากากเจ้าหญิงเหมาะกับข้าจังเลยอ่ะอันนี้กับอันนั้นด้วยนะทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดก็5 พุนนะครับ
นี่เงิน5 พุนไม่ต้องทอน ขายดีๆนะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
หน้ากากกาโม่มีไหม
ไม่มี
ว่า
ร้านค้าไม่ขาย
ไอ้มดแดงอ่ะ
ไม่มี
จุนยังจ้า
อ๋อ
นี่มันเร็วๆทำอะไรมานี่เร็ว ใส่ซะ ใส่ซะลูก
ทำไมมันเชยจังเลยอะคะ
ใส่เร็วเข้าลูกแม่ เจ้ามูยืนทำอะไรเนี่ยฮะไปทางอื่นไปเฮ้ยเกะกะ ไปเร็วๆๆอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะ
นี่มาทางนี้เลยมาตามมาลิกหน่อยลิก
เชิญเลยครับหน้ากากครับ
เดี๋ยวนะหน้ากากแบบนี้อันหนึ่งนะ
อ๋อครับได้ครับ หน้ากากคนที่เปรียบจะเอาอันนั้นใช่ไหมครับเนี่ยใช่หรือเปล่า
ต้องอันนี้เลยหน้ากากเจ้าบ่าวไง
สวยครับ
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ท่านใต้เท้ากับเพื่อนสังสรรค์กันอยู่ด้านนั้นไม่ใช่เหรอใส่เหอะ
เอ้ย
นะอ่ะใส่ซะ
ก็ใส่
โอ้ยพอดีเลย
ดีเหรอ
ลูกชิ้นปิ้งไหมครับลูกชิ้นปิ้ง
ไม่กิน ไม่เอาวันก่อนซื้อไปกินท้องเสีย
ก็ของมือสอง
<laughs>
เทศกาลอะไรเอาของใหม่ๆมาขาย เกาลัดจากเกาลัด
ยังดัง โอ้โห ใจตรงกันเป๊ะ ข้าอยากพบเจ้าอยู่พอดีรู้ไหม
ใจตรงกันจริงๆอ่ะตันตัน
โอ้
เป็นไงคะ
หน้ากากเจ้าสาวเหรอข้า หน้ากากเจ้าบ่าว
강강술래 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 뛰어보세 뛰어나보세 강강술래 욱신욱신 뛰어나보세 강강술래 깊은 마당이 높아나지게 강강술래 높은 마당이 깊어나지게 강강술래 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 뛰어보세 뛰어나
เจ้าสาวของคุณชาย คือคุณหนูชุนยัง
뛰어나보세 강강술래 깊은
คุณหนูชุนยัง ถึงจะเหมาะสมกับคุณชาย
마당이 깊어나지게 강강술래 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 뛰어보세 뛰어나보세 강강술래 욱신욱신 뛰어나보세 강강술래 깊은 마당이 높아나지게 강강술래 높은 마당이 깊어나지게 강강술래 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 손치기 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 손으로 친다고 손치기 손치기 발치기 발치기 발로 친다고 발치기 야봅세 어디 꼴치환가 장자꼴치와세 몇 단양 천든가 스물단양 천내 장자꼴 지와세 문지기 문지기 문 열어주게 열쇠 없어 문 열겠네. 문지기 문지기 문 열어주게 열쇠 없어 문 열겠네.
เข้ามา ตามใจชอบแบบนี้ได้เหรอ อะ ยังดัง ยังดัง
ข้าชุนยังเองค่ะ
ใช่ โอ้
เรียบร้อย
เอา มีใครอยู่ข้างนอกไหม
คุณชายคะข้ากลัวจังเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
โอ๊ย
ทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไมอ่ะโอ้ให้ตายสิ
ข้ากลัวจังเลย
ทำไมเป็นแบบนี้ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่ไหม โอ้ย อีกแล้ว ตายแล้ว
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ไฟไหม้ ท่านแม่ ท่านแม่ท่านแม่ช่วยข้าด้วยช่วยข้าที
ใจจริง ท่านแม่ เสียงแบบนี้ ลูกแม่ ไม่ใช่นะตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะไรไฟไหม้
อะไรเหรอ
ไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วควันเต็มไปหมดเลย
ไฟหน่อยเร็วเร็วเร็วไฟไหม้ข้างในเนาะเอากุญแจ ไม่ได้กุญแจไม่เนี่ย เอาออกมาแล้ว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 โอ้โห เอานี่เขาไปทำอะไรเนี่ยคู่นี้ฮะ
ดูสิดูสิ
โอ้ ดีนะว่าทันไหมงั้นถูกย่างสอง
ลูกแม่ ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วนะลูก
อะไรกันอะไรกันไม่มีใครบาดเจ็บฉันหรือเปล่า เอ้านี่เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ท่านพ่อ
เฮ้ย มองระยอง
ตายแล้ว
อะไรอะไรกันฮะ เป็นอะไร
ชายหญิงอยู่กันตามลำพัง เขาทำอะไรลูกสาวข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกสาวข้าอยู่ลำพังกับผู้ชายตายแล้วทำไงดีแล้วก็จะเอาหน้า
ทำอะไรลูกเขาหรือเปล่า
ที่ไหน
เจ้า
เขาไม่ใช่สุภาพบุรุษแต่เป็นคนเห็นแก่ตัวต่างหากล่ะ
ทำไง
พูดอะไรฮะ
ตายแล้วตายแล้ว
โดน
ดวล2 ต่อ 2ในไฟไหม้
หายเจ้าเรียนเจ้าก็ไม่เรียนทำไมเจ้าถึงได้โง่ดื้อด้านอย่างนี้โมรยง ไปอยู่ในห้องเลยไปเข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้
ไม่ได้นะท่านพ่อ
ทำไมจะไม่ได้เล่า ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะเข้าไปเลยไม่อย่างนั้น ข้าจะต้องนอนฝันร้ายทุกคืนแน่ๆเลยเฮ้ยนึกแล้วฝันเห็นผีลางไม่ดี
โอ้
จะเจ็บแผลอีก2-3 วันนะคะ2-3 วันเลยเหรอ
แค่นั้นเองลูกจ๋าหน้าลูกไม่เป็นไรใช่ไหมยังสวยเหมือนเดิม ฟ้าช่วยเราสองแม่ลูกแล้วลูกเอ๋ยลูกจะได้เป็นลูก